ก็ขอสวัสดีนะครับกับผมขุนหอกพิชิตใจเธอกันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเกียร์ใหม่เข้ามานะ นั่นก็คือเกียร์คริสต์มาส ตอนนี้คือมีเจ็ดร้อยรูบี้ คุณเห็นเลยไหม นั่นแหละ rate ออกก็จะประมาณนี้นะ rate ออกเยอะอยู่นะ หกเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าพวกห้าดาวอันอื่นอยู่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสุ่มกันเลยครับผม อ่ะ ยกเลิกก่อนสักหน่อย แล้วก็สุ่มไป เราจะไม่เกลือกัน ใช่แล้วเราจะไม่เกลือกัน มาแล้วครับ โอ้โห นี่ โอ้โห อันแรกมาเจิม นั่นแหละครับ เกียร์คริสต์มาสละ อื้อหือ มาอีก มาอีก เอาไม่มา เอาไม่มาแล้วมั้ง ไม่มาสองอันรอบนี้ ก็ถือว่าได้นะ เอา ต่อไปครับ ต่อไปเลย จะเกลือไม่เกลือรอบนี้ อยากได้กระดิ่งอะ กระดิ่งไม่ออก ยังไม่ออกเลยกระดิ่ง อือหือ อาพรเล่าปี กระดิ่งก็ไม่ออก กระดิ่ง เอ้ย ออกแล้ว นั่นแหละ กระดิ่งเอามาอีก นั่นแหละครับ โอ้โห ในที่สุดกระดิ่งมันก็มา ใช่แล้ว กระดิ่งมันต้องมา ของมันต้องมี ใช่เลย ใช่เลย ของมันต้องมี อันแหละ คาถาเวทมนต์คริสต์มาส ใช่ไหมวะ ถูกไหม มองไม่ทัน เอ้า รอบนี้ เออ นั่นแหละ คาถาเวทมนต์ คาถาเวทมนต์ออกดีนะ ถ้าไอ้กางเกงไม่ต้องการละ ก็ดูของเลย ก็ได้มาเยอะอยู่นะ ส่งไปสามรอบ อืม เดี๋ยวว่าจะไปหาเพชรมาอีกสี่สิบเพชรนะ แล้วก็สุ่มอีก แต่ก็คงจะไม่ได้ทำคลิปลงนะ ตอนสุ่มอีกสองร้อย รอบนี้เอาเจ็ดร้อยไปก่อน ก็อัพอัพไปก่อนนะตอนนี้ อัปเกรดดูนะ ค่าแต่ละอันก็โอเคอยู่ แต่ว่าเสื้อนี่คงจะไม่ค่อยได้ใช้นะผมว่า สำหรับผมนะ เพราะว่ามีอย่างอื่นเยอะอยู่ อย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ย รถแร่ <laughs> ก็ขออภัยด้วยครับ ก็อัพอัพไปก่อนนะตอนนี้ ก็คือมีกิจกรรมดีนะ ส่วนตัวใหม่ก็มี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ตอนนี้มีรูบี้เท่าไหร่ก็เปิดไปเลย เพราะว่าถึงเป็นแค่หกดาวแต่ก็คือของดีอ่ะ เอาง่ายๆ ของดีมันใช้งานได้นะ อาจจะไม่สู้เกียร์เจ็ดดาวบ้างก็เถอะ แต่มันก็ของดีพอสมควร ก็ตอนนี้กระดิ่งนี่ได้มากี่อันเนี่ย สองสามอันมั้ง ใช่ไหม กระดิ่งได้สองเหรอเฮ้ยอยากได้เยอะกว่านี้นะ ค่าลดแร่ เออ ค่าลดแร่น้อยวะ แต่ว่าหลบนี่เยอะอยู่ ค่าหลบจะเยอะ แต่ว่าค่าลดแร่นี่จะน้อย ถ้าเน้น เน้น ถ้าจะเน้นชิ้นนี้ ชิ้นนี้นี่ให้เน้นเป็น เป็นไปได้ก็หลบ หลบกับลดแร่นะ คือเน้น เน้นลดก่อนก็ได้อะ เน้น เน้นลดแร่ก่อน สักยี่สิบขึ้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น เอาลดแร่เป็นหลัก แต่คือหลบมันก็สำคัญอยู่ หลบก็สำคัญ เกียร์ช่องกลาง อืม ก็หลบเยอะอยู่นะ หลบเยอะอยู่ แต่ว่า หลบก็เยอะ แต่ก็ ค่าลดแร่มันน้อยไง เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่เผลอล็อกไปนะ เออ ถ้าล็อกมันจะไม่ขึ้น พอดีดองเกียร์ไปเยอะอยู่ พวกเกียร์สามดาวเศษดาว <laughs> มันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ คือมันไม่มีเกียร์ใหม่เข้ามาเลยอะ ตั้งแต่สุ่มคลิปนั้นอะ ได้เกียร์หกดาวสองชิ้นน่ะ คลิปที่แล้วอะ คลิปไอ จำไม่ได้ละ <laughs> ที่ได้อะไรจันทาจันทาสักอย่างอะ เออ นั่นแหละ ก็ อัพอัพไปเลย ตอนนี้ คือผมชอบดองคลิปนะ <laughs> เอาจริงๆก็อัดไปเยอะเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปแบบ ไม่ได้ลง ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้อะไร ผมก็ตัดต่อไม่เก่งนะ เพราะว่ามีแต่แค่โทรศัพท์คอมไม่มีไง อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยจะพร้อมมาก แต่ก็อยากทำนะ เนี่ย โลจันทา เออ ใช่ โลจันทา พวกนี้ก็พอใช้ได้ ไออาพรเล่าปีเนี่ย เรามาอัพอันนี้กันเลย คือผมตอนนี้ จะอัพไปเลยนะ ไม่ได้แบบรีหาค่าเลยนะ คืออัพไปเลยอะ อัพเกรดไปเลย รีหาค่าคงจะไม่ได้ เพชรไม่พอ เพราะผมต้องเก็บเพชรสุ่มให้มัน ครบอะ ก็กะว่าจะ ค่อย เออ คือค่าพวกนี้ไม่ ก็ค่าเยอะอยู่ เลือดเยอะอยู่นะ หกสิบสองเปอร์ ก็ไม่ได้ว่า ถึงจะนั่นก็ถือแต่ก็เอามาใช้อยู่ดี เพราะว่าใส่กระเพาะกายภาพผมเยอะแล้วก็ สายพลังอ่ะ ผมเยอะเลย ลง พี วี พี นี่มีแต่สาย สายเวทกับ สายพลังซะส่วนใหญ่อะ สายความเร็วไม่มีเลยนะ เอาจริงๆนะ คือไม่ได้เอามาใช้อ่ะ คือสายความเร็วผมเก่งๆไม่ค่อยจะมี จะมีแค่เคนนะ เคนแต่มัน skill มันแคบไง แรงก็จริงแต่มันแคบไป แล้วมันยืนหน้าเกียร์เราก็ยังไม่ถึงอ่ะ มันต้องเป็นเล่นเป็นเกียร์เจ็ดดาวมันถึงจะคุ้ม ถ้าไม่ใช่เกียร์เจ็ดดาวมันไม่คุ้มไง เออ ต้องรุ่น เกียร์เจ็ดตรงเจ็ดดาวไปเลย ใช่ใช่ ใช่ เรทออกก็ประมาณนี้แหละ ก็ ดีที่มันออกมา <laughs> ถ้า ถ้าเรทมันต่ำกว่านี้ก็ไม่น่าไหว อันนี้คือว่าเขาแจกสุดเลยนะ แจกเยอะมาก ถือว่าแจกของดีนุ่น หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบกันเท่านี้แล้วครับผม นี่จะจบไหม เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวนี้ก่อนดีกว่า ใช่ ลืม ใช่ มีความเสียหาย สามร้อยเก้าสิบ มีลำนำเย้ายวน แปด วิ ถ้าทำไมเยอะ เพราะว่ามันคงจะกดออกไม่ได้มาเร็วขนาดนั้น มันคงจะกดออกมาได้ไม่เร็วอะ ถึงให้มา แปด วิ ก็แล้วก็อัพกันไม่ได้ง่ายๆด้วยไง มันเป็นธาตุมืด skill สองก็เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มหลบ เพิ่มความเร็ว เออ ก็ดีนะ มี last attack ให้ด้วย ก็คือโจมตีครั้งสุดท้าย นี่ไงแค่ถ้าเราใช้เวลร้อยสี่สิบมันก็ สิบเจ็ด วิแล้วอะ ใช่ สิบเจ็ด วิ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า บ๊ายบายครับ